ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระสังกัจจายน์หลวงพ่อเงินมาให้ชมกัน ซึ่งวันนี้เรื่องของผลตรวจสแกน เนื้อโลหะเนี่ยก็มีความน่าสนใจ นะครับ เพราะว่าพบธาตุโลหะที่ประกอบอยู่ในเนื้อเนี่ยหลายตัวด้วยกัน ผมเองเคยนำพระองค์นี้ไป ให้ที่ศูนย์พระที่มีนบุรี ดูมาครั้งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเกือบปีแล้ว ก็ เขาก็บอกว่าอันนี้เป็นของวัดบางคลาน เคยเอาไปให้ที่อื่นดูก็บอกว่าเป็นของวัดทุ่งน้อยยุคต้น ครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ ขอเพียงให้พระได้อายุเนี่ยก็สบายใจละก็ดีใจละ ครับว่าเป็นพระเก่าจริง เราก็สะสมได้แล้ว เพียงแต่วันนี้อยากให้ดูจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ จมูก ครับเพราะว่าผมสังเกตดูเนี่ยดูของหลายๆท่านใน YouTube ก็ดีหรือคนที่เอาพระมาให้ดูก็ดีเนี่ย ถ้าเป็นพระยุคเก่าเนี่ยเหมือนจมูกท่านเนี่ย จะผายจะบานๆหน่อย นะครับท่านลองไปสังเกตดูนะครับว่าเห็นตรงกับผมไหม ส่วนเรื่องของผิวพระเนี่ยเดี๋ยวลองไปขยายดูเพราะว่าตอนที่ผมได้มาเนี่ยองค์นี้เนี่ยเหมือนกับผ่านการล้างการเช็ดมาระดับหนึ่ง แต่ว่ามาอยู่กับผมเนี่ยนะครับก็จะมีคราบมี รอยออกไซด์เกิดขึ้นที่ผิวพระแบบนี้ นะครับเดี๋ยวลองไปดูที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับคราบออกไซด์แบบนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง นะครับเพียงแต่ว่าสำหรับ คนที่บูชา พระสังกัจจายน์อยู่แล้วก็คงจะพอทราบดีว่า ท่านก็ถือว่าเป็น พระที่มี ประวัติมีเรื่องของเรื่องเล่ามากมายก็เดี๋ยวลองไปติดตามที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแล้วก็มาลองดูเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะกันนะครับ ครับก็มาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง ที่ผมบอกว่าพระองค์นี้เนี่ยล้างมา ครับก็ตอนผมได้มานี่ก็ใสมาเลย เพียงแต่ว่าตอนนั้นที่ได้มาเนี่ยคือชอบในเรื่องของพุทธศิลป์ที่ดูแปลกตาแล้วก็ มองว่าไม่ได้เป็นพระโหลที่พบเห็นกันบ่อย นะครับอย่างที่จมูกท่านเนี่ย ก็มีเรื่องของตำหนิ ที่เกิดขึ้น นะครับคือจมูกไม่เต็มแบบนี้ คือถ้าเราดู ที่ผิวพระเนี่ยนะครับก็เริ่มจะเห็นสีส้มๆเห็นสนิมทองแดงเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็เรื่องของคราบเรื่องของไขขาวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเรื่องที่ มีออกไซด์เกิดขึ้นที่ผิวพระแบบนี้เนี่ย ก็ น่าจะเป็นปีนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมได้พระ เป็นปีแล้วนะครับแต่จำไม่ได้แล้วว่าได้มาตอนไหนตอนนั้นก็เช่ามา ก็มีคราบแบบนี้เกิดขึ้น เพียงแต่ว่าถ้าใครดูคลิปผมมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าเรื่องของความเหี่ยวย่นเรื่องของเส้นเสี้ยนเรื่องของรอยตามุ้งเรื่องของรอยรากผักชีเนี่ย เมื่อผมขยายให้ดูเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ง่าย เพราะฉะนั้น พระมีอายุ นะครับลักษณะเนี่ย 40-50 ปีมีแน่นอนครับมีอยู่แล้ว 40-50 ปีที่จะเห็นร่องรอยของความเหี่ยวย่นแบบนี้เนี่ยเราเห็นละ เพียงแต่ว่าองค์นี้เนี่ยอาจจะพูดเรื่องของสนิมทองแดงได้ไม่เต็มปากนะครับเพราะว่า พระล้างมาเราก็เลยไม่เห็น เพียงแต่ว่าคราบไขขาวเรื่องของออกไซด์ที่เกิดขึ้นที่ผิวพระแบบนี้ เห็นได้ง่าย นะครับมีทั่วไปหมดคือถ้าภาพนี้เราจะเห็นลักษณะของรอยตามมุ้งรอยรากผักชีเส้นเสี้ยนขวางไปขวางมาแบบนี้เราเห็นได้ง่าย เพียงแต่ว่า เรื่องของ ขี้เบ้านะครับไม่มีให้เห็นแล้วก็เนื่องจากว่าพุทธศิลป์ที่ทำเนี่ยไม่ได้มีเส้นสายมากมายอะไรเราก็เลยไม่เห็นร่องมากนัก นะครับรอยผุก่อนเราก็ไม่ค่อยเห็นมาก นี่ฮะเห็นผิวเห็นเส้นเสี้ยนแบบนี้เยอะๆ คือ ได้มาก็เก็บ นะครับมีแขวนบูชาบ้างก็ ไม่ได้ถูกเหงื่อมากมายอะไร นะครับก็เลยเกิดออกไซด์ของที่ผิวพระแบบนี้ นี่ครับดูตรงไหนเราเรื่องของความเหี่ยวนี่เราเห็นเพราะฉะนั้นก็แนะนำไปหลายท่านนะครับที่พูดคุยกันคือ หากล้องกำลังขยายสูงมาใช้ครับ มาต่อเข้ากล้องมือถือหรือว่าจะไปเข้าจอมอนิเตอร์ได้หมดแล้วครับ ดูง่ายนะครับดูกับใครก็ได้นะครับชี้กันง่ายๆแล้วนะครับไม่ต้องหยีตาคนเดียว นี่ครับเห็นความเหี่ยวไหมครับ คือผมก็แปลกใจนะครับเรา เมื่อก่อนเราไม่มีกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้เนี่ยเราหากล้อง 10x ที่ราคาแพงๆขยายดีๆมาดูกัน แต่วันนี้เนี่ยมันมีอะไรที่ขยายดูได้มากกว่าแล้วราคาก็ถูกไม่ได้แพงมากมายอะไรทำไมเราไม่หามาใช้ นะครับหรือแม้แต่ คลิปผมเนี่ยมีเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะที่ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือที่มาช่วยวิเคราะห์พระ นะครับอดทนดูให้จบบางท่านยัง ดูไม่จบเลยนะครับตัดสินพระองค์นี้ด้วยความเคยชิน คือนั้นก็ไม่ว่ากันเพียงแต่ว่า ก็เจตนาอยากให้ทราบข้อมูลนะครับก็เสียดายนิดนึงสำหรับบางท่านที่ ยังไม่ทันดูคลิปจบแล้วก็ตัดสินพระองค์นี้ก่อนแล้ว คือ องค์นี้เนี่ยเรื่องของ กายภาพเรื่องของภายนอกเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วนะครับมีความเหี่ยวย่นที่ เราเห็นได้จากเนี่ยฮะกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้เห็นชัดมากเลยนะครับเรื่องของความเหี่ยวย่น ซึ่งกล้อง 10x เนี่ยโอ้โหต้องมาหากันนะครับบางคนเนี่ยมองไม่เห็นเรื่องของเส้นเสี้ยนเรื่องของรอยตามุ้งรอยรากผักชีเนี่ยมองไม่เห็นกัน เพียงแต่วันนี้มีกล้องกำลังขยายสูงมาเนี่ยโหดูง่ายมากเลยครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ดูแบบนี้แล้วลองไปเปรียบเทียบกับ ของที่ท่านมีของที่ท่านสะสม ว่าเห็นร่องรอยแบบนี้ที่ผิวพระไหม นะครับขยายมาเนี่ยมันขยายมากกว่าไอ้กล้อง 10x ที่เรามีสมัยสงครามโลกที่เราใช้กันมาเทคโนโลยีสมัยสงครามโลกที่เรามีกันมาเนี่ยสำหรับกล้องตัวนี้เนี่ยโอ้โหเขาพัฒนามาเยอะแล้ว เห็นสีเข้มสีอ่อนที่เกิดขึ้นไหมครับเห็นร่องรอยของสนิมทองแดงที่เกิดขึ้นนี่ขนาดพระล้างมาแล้วนะครับเราไม่เห็นเรื่องของคราบขี้เบ้า แต่เราเห็นสนิมที่เกิดขึ้นนะครับสนิม ทองแดงเรื่องของออกไซด์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะสีเข้มสีอ่อนแบบนี้ความเป็นธรรมชาติเราสังเกตได้ นะครับภาพนี้ชัดมากเลยนะครับติดตาได้เลยภาพแบบนี้เวลาที่ท่านมองเนี่ย ถึงจะมองผ่านกล้อง 10x ก็ต้องหาร่องรอยแบบนี้แหละครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ขยายมาปุ๊บเราเห็นเลยไม่ต้องหยีไม่ต้องเพ่ง นะครับดูภาพแบบนี้ไว้ นะมองดีๆเราจะเห็นเรื่องของเม็ดแร่ฝังอยู่ที่ผิวพระ นี่ครับดูตรงไหนก็ดูง่ายนะครับความเหี่ยวย่นนี่ดูง่ายมากเลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่ใต้ฐานนิดนึง นี่ครับที่ใต้ฐานเนี่ยขนาดว่ามีการ ตะไบเรื่องของ รอยก้านชนวนออกไปแล้วนะครับแล้วก็มี คราบออกไซด์เกิดขึ้นมาแต่ว่าเม็ดแร่ที่ฝังอยู่ที่ผิวพระเนี่ยเราก็เห็น นะฮะเห็นชัดๆเลย ดูดีครับอย่างที่บอกว่าหากล้องมาใช้กันเถอะครับ หลายๆคนพูดคุยกันมาทางเพจก็ ส่งภาพมานะครับไม่ค่อยชัดเราก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงฮะอย่างที่บอกคือ เข้ากล้องแบบนี้ขยายเนี่ย ดีไม่ดีถ้าวันที่มีกล้องอยู่ในมือเนี่ยอาจจะไม่ต้องถามผมก็ได้นะครับ ท่านก็อาจจะตัดสินใจดูคลิปผม 2-3 คลิปเนี่ยท่านก็ตัดสินใจท่านได้แล้วว่า พระที่ท่านสะสมเนี่ยควรจะเป็นพระที่มีอายุไหม นี่ฮะอันนี้ก็เม็ดแร่ที่ฝังอยู่ที่ผิวพระ ผมเองเคยพูดไว้นะครับว่าจริงๆจะทำคลิปที่พูดถึงเรื่องของขั้นตอนการหล่อพระแบบโบราณให้ดูกัน เพียงแต่ว่าพอเห็นคลิปท่านอื่นแล้วก็มาคิดดูแล้วเนี่ย คงไม่ทำดีกว่านะครับเพราะว่า คงจะมีคนอยากทำอยากเลียนแบบกันพอสมควรนะครับใช้วิธีหล่อโบราณแล้วก็ ทำทีละไม่กี่องค์นะครับแล้วก็มาทำพระย้อนยุคขายกันเนี่ยก็เลยตัดสินใจขอไม่ทำดีกว่า เพียงแต่ว่ามีพูดถึงมีอธิบายไว้ในคลิปแรกๆเนี่ยนะครับ เพื่อให้พอทราบแนวทางนะครับจะได้เข้าใจว่าเอ๊ะเขาทำกันยังไง ผมก็พูดหลายครั้งว่าผมเนี่ย ทำแบบนี้มาก่อน นะครับผมหล่อพระผมเททองเหลืองมาก่อนผมทำหุ่นขี้ผึ้งผมทำหุ่นเทียนอะไรเนี่ย คือ ทำมาก่อนนะครับเพียงแต่ว่าคือบางคนก็ไม่เคยทำอธิบายก็ฟังเข้ามาก็พูดผิดบ้างถูกบ้างนะครับขั้นตอนก็ดีอะไรก็ดี ก็ ผมทำมาก่อน นะครับขั้นตอนบางอย่างก็ ไม่รู้เอามาจากไหนกันนะครับอธิบายก็ไม่ได้อยาก พาดพิงอะไรเพียงแต่ว่า การแนะนำของผมเนี่ยเป็นการแนะนำของคนที่เคยสร้างพระมาก่อนนะครับเคยเททองเหลืองมาก่อน ก็ ลองฟังดูนะครับในคลิปต้นๆที่ทำกันไว้เนี่ย นะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่50กว่าคลิปละ นะครับก็มีหลายๆแนวทางมีการวิเคราะห์พระใน มีการแนะนำในหลายๆแบบหลายๆวิธีนะครับบางอย่างก็เป็นพระไม่ใช่พระตลาดเพียงแต่ว่ามีความน่าสนใจมีข้อสงสัยมีแง่มุมที่อยากให้นักสะสมเนี่ยลองเอาไปคิดลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะครับแล้วก็มีเรื่องของ ข้อมูลบางอย่างที่อยากให้นักสะสมเนี่ยได้เห็นได้ทราบกันก็เลยทำคลิปมา ให้ลองดูให้ลองศึกษากัน ครับอันนี้ก็เห็นร่องรอยการผุกร่อนนะครับ นี่ฮะเห็นสนิมทองแดงที่แทรกซึมเห็นไหมครับสีเข้มสีอ่อนสีน้ำหมากที่อยู่ใต้คราบออกไซด์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ เราเห็นแบบนี้เราขยายแบบนี้เราสบายใจครับ ยังไงเป็นพระมีอายุแน่นอน นะครับพระใหม่ๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้บูชากันก็หลายตังค์อยู่เพียงแต่ว่าพระ เก่าที่ถูกมองข้ามว่าผิดพิมพ์ว่าไม่ใช่ในแบบที่ สายพาณิชย์เขานิยมกันเนี่ยนะครับถูกมองข้ามเนี่ยโอ้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก นะครับเพราะฉะนั้นคลิปผมเองเนี่ยอยากให้ ลองย้อนกลับไปมองของที่ท่านมองข้ามอาจจะเป็นของที่มีอายุก็ได้ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ ผลการสแกนเนื้อโลหะกันนิดนึง องค์นี้เนี่ยตรวจด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope นะสิ่งที่ พบสิ่งที่เจอนะครับของเครื่องตรวจเครื่องละ2ล้านกว่าบาทนะครับ เขาเจออะไรเขาพบอะไร องค์นี้เนี่ยมีทองแดง 63.26 นะครับถือว่าไม่มากเท่าไหร่ครับไม่ได้ขึ้นระดับ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์มีแค่ 63 เพียงแต่ว่ามีอะไรที่น่าสนใจที่ผมอยากชวนไปดูอยากชวนไปวิเคราะห์ครับไปดูกันต่อก็คือมีสังกะสี 33.51 มีดีบุก 1.488 นะครับแล้วที่มีต่อคือมีนิกเกิล 0.319 มีโครเมียม 0.56 มีตะกั่ว 0.444 มีเหล็ก 0.421 นะครับตัวที่ องค์ประกอบที่ เป็น ทศนิยมตำแหน่งที่1เนี่ยนะครับก็มีนิกเกิลมีโครเมียม มีตะกั่วมีเหล็กนะครับที่เคยพูดไว้เนี่ยโครเมียมเขาเนี่ยจุดหลอมเหลวอยู่ที่ 1,900 องศา นะครับไม่ใช่น้อยๆเพียงแต่ว่าก็มี เปอร์เซ็นต์ระดับนี้ 0.5 เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับมีนิกเกิล 0.3 เนี่ยโอ้ไม่ธรรมดาแล้ว แล้วองค์ประกอบอื่นที่เจอนะครับมีทองคำ 0.029 มีเรื่องของ โมลิบดีนัม ครับ 0.036 อย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่าถ้าไม่ใช่ ของเก่าเนี่ยจะไม่ค่อยพบ โลหะอะไรพวกนี้นะครับอินเดียม 0.018 อะไรพวกนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นเลย ถ้าเป็นของใหม่ๆเนี่ยเราจะไม่เจอแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ท่านก็ลอง พิจารณาลองนึกถึง นะครับในเนื้อก็จะเห็นว่า โลหะเนี่ยรวมตัวกันไม่ค่อยดีเราจะเห็นเป็นลักษณะเกล็ดกระดีสีเงาเงา แทรกซึมอยู่ที่เนื้อพระแบบนี้เพราะว่า เขาไม่รวมตัวกัน นะอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่ใช้การพิจารณาได้ สำหรับเรื่องของมูลค่านะครับอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับสำหรับสายพาณิชย์อันนั้นก็ว่ากันไป นะครับเพียงแต่ว่าผมเองเนี่ยผม นำเสนอข้อมูลแล้วก็สำหรับสายอนุรักษ์เนี่ยก็อยากบอกว่าการเจอแบบนี้เนี่ยท่านสะสมท่านบูชาสบายใจแน่นอน นะครับแล้ววันข้างหน้าเรื่องของการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยนะครับมันก็จะแพร่หลายขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับการใช้ข้อมูลแบบนี้มันทำให้เรามั่นอกมั่นใจ เพราะว่าเรื่องของการหล่อพระเนี่ยนะครับหล่อพระโลหะเนี่ยเขาไม่ได้เอาส่วนผสมเนี่ยเทลงเบ้าหลอมแล้วก็ หลอมในครั้งเดียว นะครับเขาจะ เทไปเติมไปหลอมไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้น ช่างตวงวัดจะไม่ 100% ครับเทไปแล้วก็เติมไปเทไปแล้วก็เติมโลหะเข้าไปในเบ้าหลอม นะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้องค์ประกอบหลายๆอย่างเข้ามาช่วย นะครับลองดูคลิปของ เซียนดังๆก็ได้นะครับว่าเดี๋ยวนี้แนวทางเข้าไปทางไหน นะครับหยิบพระดูพิมพ์เนี่ยหรือคำที่พูดว่า จำพิมพ์แม่นๆเนี่ยน้อยลงนะครับ ถ้าลองไปติดตามดูนะครับโอ้โหผิวพระองค์นี้ดูอย่างนี้ดูง่ายเลย ความไม่เรียบที่ผมเคยพูดไว้เนี่ยนะครับอยากให้ดูแบบนี้นะครับเรื่องของรูพุนเรื่องของรอยตามด เรื่องของเม็ดแร่ดินนวลที่ติดอยู่ที่ผิวพระ เรื่องของรอยผุกร่อนอะไรแบบนี้เนี่ย นะครับท่านไปดูนะครับสีเข้มสีอ่อนแบบนี้เป็นคลื่นแบบนี้ ท่านลองหาให้เจอในพระหล่อโบราณ นะครับการที่มีแบบนี้เนี่ยโอกาสจะ สะสมพระที่มีอายุเนี่ย ก็เป็นไปได้สูงยุคนี้เครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยขึ้น นะครับยุค 5G คลิปที่อยู่ใน YouTube เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือ มัน ไม่สามารถไปแก้ไขได้ นะครับใครที่พูดอะไรไว้ใครที่ทำอะไรไว้มันก็จะอยู่แบบนั้นนอกเสียจากว่า จะลบทิ้งไป เพราะฉะนั้นแนวคิดแนวทาง ทัศนคติก็ดีอะไรก็ดีที่ ฝากกันไว้ใน YouTube เนี่ย นะครับมันก็จะเป็นตัวสะท้อนแหละครับว่าใคร พูดอะไรไว้ใครแนะนำอะไรไว้ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ลองไปติดตามดูนะครับลองไปค้นหาข้อมูลดู นะครับผมก็แนะนำหลายๆท่านไปนะครับว่าแร่ธาตุที่ผมแนะนำเนี่ยบางคนไม่รู้จักนะครับพอเข้าไปหาในวิกิพีเดียไปดูใน search ใน Google ขึ้นมาอะไรขึ้นมาเนี่ยเริ่มรู้จัก โลหะแบบนั้นนะครับก็ พูดคุยขอบอกขอบใจกันอันนี้ก็ขอบคุณนะครับก็ยินดี นะครับที่แนะนำไปเรื่องของ แพลตินัมพาลาเดียมนะครับ อินเดียมโรเดียมอะไรพวกนี้นะครับรูทีเนียมอิริเดียมออสเมียมอะไรพวกนั้นนะครับพูดหลายๆครั้งเพื่อให้ มันผ่านหูนะครับเผื่อใครจะไปค้นหาต่อในวิกิพีเดียใน Google เนี่ยนะครับโอ้ยินดีมากเลย นะครับก็ดีใจละนะครับสำหรับใครที่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแบบนั้น นะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าคณาจารย์ที่สร้างพระขึ้นมาเนี่ยท่านทำด้วยความปรารถนาดีนะครับท่านอยากให้พระที่สร้างขึ้นมาเนี่ยคุ้มครอง นะครับแต่ว่าเรา อาจจะถูก มองข้ามถูกละเลยไป นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลบางอย่างแบบนี้อาจจะฉุดคิดให้ท่านได้หันกลับไปมองนะครับแล้วก็ หยิบพระที่คู่ควรเนี่ยนะครับมาบูชา วันนี้ก็ฝากไว้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ